สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการวิเคราะห์การคำนวณสูตรเลขดับ 4 สูตร งวดวันที่ 30 ธันวาคม 2564 ที่นำมาวิเคราะห์ คำนวณให้ได้รับชมรับฟังนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังนะครับทางช่องก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังใช้สติในการนำตัววิเคราะห์คำนวณต่างๆไปใช้นะครับเพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น และสมาชิกทุกท่านนะครับสามารถเข้าไปกดติดตามช่องสำรองได้ในใต้คลิปตามลิงก์ที่ปักหมุดนะครับเผื่อมีเหตุจำเป็นทางช่องจะได้นำไปลงในช่องสำรองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการคำนวณสูตรเลขดับ 4 สูตรนะครับที่ทางช่องนำมาลงให้รับชมรับฟังในแต่ละงวดนะครับตัวนี้จะเป็นการคำนวณก็วันที่ 30 ธันวาคม 64 ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังนะครับเรามาดูผลการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล 16 ธันวาคม 64 ที่ผ่านมานะครับรางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะครับผลออก 83 ส่วนรางวัลที่ 1 ผลออก 639235 นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะครับ เราก็จะมาคำนวณต่อนะครับสำหรับงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2564 งวดส่งท้ายปี 64 นะครับ ก็มาเริ่มที่สูตรที่ 1 นะครับสลับดับล่างสูตรที่ 1 วิธีการคำนวณนะครับสูตรที่ 1 ก็คือเราจะนำผล รางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะครับในงวดก่อนนะครับที่ออกไปแล้วนำมาคำนวณนะครับโดยใช้ผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวตั้งนะครับแล้วเติมเครื่องหมายบวกใส่หลัก 10 ใส่หลักหน่วยนะครับจากนั้นนำหลักหน่วยของผลรางวัลเลขท้าย 2 ตัวนำมาเติมด้านล่างหลักหน่วยแล้วนำมาเติมด้านล่างหลัก 10 นะครับ จากนั้นก็นำตัวเลขในแต่ละหลักบวกกันนะครับหลักหน่วยบวกหลักหน่วยหลัก 10 บวกหลัก 10 เมื่อได้ผลลัพธ์ทั้ง 2 หลักแล้วก็นำผลลัพธ์ทั้ง 2 หลักมาบวกกันนะครับก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไปนะครับตัวนี้จะเป็นสถิติของปี 62 เอามาให้ดูเป็นแนวทางประกอบกับงวดปัจจุบันนะครับลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นของปี 62 และปี 63 ก็เดินดีมากกว่าหลุดนะครับ เรามาดูแผ่นนี้นะครับของปี 64 มาดู 16 พฤศจิกายนนะครับคำนวณได้ดับ 4 ผลออก 57 ผ่าน 1 ธันวาคมคำนวณได้ดับ 6 ออก 82 ผ่าน 16 ธันวาคมนะครับคำนวณได้ดับ 4 ออก 83 ผ่าน เราก็จะมาคำนวณสลับงวดส่งท้ายปีนะครับ 30 ธันวาคม 64 นะครับเราก็จะนำผลของงวดวันที่ 16 ธันวาคม 64 ก็คือ 83 นะครับนำ 83 ตั้งนะครับแล้วนำ หลักหน่วยของ 83 ก็คือหมายเลข 3 นะครับนำ 3 มาเติมด้านล่างหลักหน่วยและนำ 3 มาเติมด้านล่างหลัก 10 หรือด้านล่างเลข 8 นะครับตามลูกศรชี้นะครับ จากนั้นก็นำแต่ละหลักบวกกันนะครับหลักหน่วยบวกหลักหน่วยนะครับ3บวก3เท่ากับ6นะครับก็เติม6ลงไปนะครับ จากนั้น8บวก3นะครับ8บวก3เท่ากับ11ตัด1ด้านหน้าทิ้งเอาหมายเลข1ด้านหลังนะครับเติมเลข1ลงไปนะครับเมื่อได้ผลลัพธ์ทั้ง2หลักแล้วก็นำผลลัพธ์ทั้ง2หลักบวกกันก็จะได้เป็น1บวก6นะครับ1บวก6เท่ากับ7ก็จะได้ดับ7รางวัลเลขท้าย2ตัวทุกหลักงวดวันที่30ธันวาคม64งวดส่งท้ายปีนะครับลองนำไปพิจารณาเป็นแนวทางนะครับสำหรับสูตรที่1นะครับ จากนั้นนะครับเรามาดูสูตรที่2นะครับ สำหรับสูตรที่2ดับล่างสูตรที่2นะครับสถิติ ก็เดินดีมากกว่าหลุดนะครับวิธีการคำนวณก็คือเราจะนำผล รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดก่อนนะครับที่ออกไปแล้วนำมาบวกกันนะครับหลัก10บวกหลักหน่วยแล้วบวกด้วยเลข4คงที่นะครับที่นำมาบวกในแต่ละงวดนะครับที่ทำหมวกสีแดงไว้ด้านบนนะครับนำมาบวกกัน3ตัวก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไปนะครับตัวนี้จะเป็นสถิติของปี62นะครับเอามาให้ดูเป็นแนวทางประกอบกับงวดปัจจุบันนะครับ ก็เดินดีมากกว่าหลุดนะครับยังน่าติดตามนะครับ ตัวนี้จะเป็นของปี64นะครับ เรามาดูแผ่นนี้นะครับ สถิตินะครับก็เดินดีมากกว่าหลุดนะครับหลุดอยู่4ครั้งนะครับ ก็เดินดีอยู่ประมาณ7ครั้งก็ยังน่าติดตามนะครับเรามาดู16พฤศจิกายนนะครับคำนวณได้ดับ8ออก57ผ่าน1ธันวาคมคำนวณได้ดับ6ออก82ผ่าน16ธันวาคมคำนวณได้ดับ4ออก83ผ่านส่วน30ธันวาคม64นะครับคำนวณได้ ดังนี้นะครับ เราก็จะนำ83มาบวกกันนะครับ8บวก3แล้วก็บวกด้วยเลข4คงที่นะครับ8บวก3เท่ากับ11 11บวก4เท่ากับ15นะครับผลลัพธ์เท่ากับ15ตัด1ด้านหน้าทิ้งก็จะเหลือเลข5ด้านหลังนะครับเป็นตัวดับรางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่30ธันวาคม64นะครับลองนำไปพิจารณาเป็นแนวทางต่อไปนะครับสำหรับสูตรที่2ว่าจะยังเดินดีต่อหรือไม่สำหรับ30ธันวาคม64นะครับงวดส่งท้ายปีนะครับ จากนั้นนะครับเรามาต่อสูตรที่3นะครับสำหรับสูตรดับล่างสูตรที่3จะแตกต่างจากสูตรที่1แล้วก็สูตรที่2นะครับเพราะว่าจะใช้วิธีการลบนะครับแล้วจะสลับผลรางวัลเลขท้าย2ตัวที่จะนำมาคำนวณนะครับ วิธีการคำนวณก็คือเราจะนำผลรางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดก่อนนะครับที่ออกไปแล้วนำมาคำนวณนะครับโดยสลับหลักนะครับหลัก10เป็นหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเป็นหลัก10แล้วเติมเครื่องหมายลบใส่ตรงกลางนะครับแล้วก็จะมีเลข1คงที่นะครับที่นำมาเติมด้านหน้าหลัก10นำมาเติมในแต่ละงวดที่ทำหมวกสีแดงไว้ด้านบนนะครับก็ทำการลบกันก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไปนะครับตัวนี้จะเป็นสถิติของปี62ก็เดินดีมากกว่าหลุดนะครับลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นของปี62และปี63นะครับ ตัวนี้จะเป็นของปี64นะครับ เรามาดูแผ่นนี้นะครับสถิตินะครับก็เดินดีมากกว่าหลุดนะครับหลุดอยู่4ครั้งเดินดีอยู่ประมาณ 7-8 ครั้งนะครับก็ยังน่าติดตามนะครับ เรามาดูสถิตินะครับ16พฤศจิกายนคำนวณได้ดับ6ออก5 7ผ่าน1ธันวาคมคำนวณได้ดับ2นะครับออก8 2หลุดส่วน16ธันวาคมคำนวณได้ดับ4ออก8 3ดับผ่านจากที่หลุด1ธันวาคมก็กลับมาเดินดีต่อ16ธันวาคมนะครับเรามาตามต่อนะครับสำหรับงวดวันที่30ธันวาคม64นะครับสำหรับสูตรที่3นะครับเราก็จะนำ83ของผลรางวัลเลขท้าย2ตัว16ธันวาคม63นะครับนำมาคำนวณโดยสลับนะครับจาก83เป็น38แล้วเติมเครื่องหมายลบใส่ตรงกลางนำเลข1คงที่มาเติมด้านหน้าหมายเลข3นะครับก็ทำการลบกันนะครับ13ลบ8 13ลบ8เหลือ5นะครับก็จะได้ดับ5รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่30ธันวาคม64ส่งท้ายปีนะครับก็จะไปชนกับสูตรที่2คำนวณได้ดับ5เช่นกันนะครับลองนำไปพิจารณาเป็นแนวทางดูนะครับว่าจะยังเดินดีต่อหรือไม่ จากนั้นนะครับเรามาต่อสูตรที่4นะครับสำหรับ สูตรดับล่างสูตรที่4ของคลิปนี้งวดวันที่30ธันวาคม64ส่งท้ายปีนะครับ วิธีการคำนวณนะครับก็จะแตกต่างจาก1 2 3เช่นกันนะครับเพราะว่าเราจะนำผลรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2นะครับย้ำนะครับว่าครั้งที่2นับตามการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านทางโทรทัศน์นะครับไม่นับตามสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆก็คือเขาประกาศครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็เอาตามที่เขาประกาศนะครับ ก็จะนำผลรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2นำหลักหน่วยนะครับของเลขท้าย3ตัวครั้งที่2บวกกับ1คงที่ที่นำมาบวกในแต่ละงวดนะครับทำการบวกกันก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไปนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสถิติของปี62นะครับก็เดินดีมากกว่าหลุดยังน่าติดตามนะครับ ตัวนี้จะเป็นของปี62และปี63นะครับ ตัวนี้จะเป็นของปี63และปี64นะครับ เรามาดูแผ่นนี้นะครับสถิตินะครับก็เดินดีมากกว่าหลุดนะครับหลุดอยู่1ถึง3ครั้งนะครับก็ยังน่าติดตามนะครับเรามาดู16พฤศจิกายนนะครับคำนวณได้ดับ2ออก57ผ่านนะครับ1ธันวาคมคำนวณได้ดับ6ออก82ผ่าน16ธันวาคมคำนวณได้ดับ2ออก83ผ่าน เรามาตามต่อนะครับสำหรับงวดวันที่30ธันวาคม64นะครับเราก็จะนำผลรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ก็คือ522นะครับนำมาคำนวณโดยใช้หลักหน่วยของ522ก็คือหมายเลข2นะครับนำมาบวกกับหมายเลข1ก็จะได้เป็น2บวก1เท่ากับ3นะครับก็จะได้ดับ3รางวัลเลขท้าย2ตัวทุกหลักงวดวันที่30ธันวาคม64นะครับลองนำไปพิจารณาเป็นแนวทางต่อไปนะครับว่าจะยังเดินดีต่อหรือไม่สำหรับ30ธันวาคม64นะครับ เราก็จะมาสรุปกันเลยนะครับสำหรับสูตรที่4นะครับ คำนวณได้ดับ3รางวัลเลขท้าย2ตัวทุกหลักนะครับ สูตรที่3นะครับ คำนวณได้ดับ5นะครับ สูตรที่2นะครับ คำนวณได้ดับ 5 เช่นกันนะครับก็จะมีชนอยู่2สูตรก็คือ2กับ3นะครับ และสูตรที่1นะครับคำนวณได้ดับ7นะครับ ก็คือมีดับ357นะครับงวดวันที่30ธันวาคม64ลองนำไปพิจารณาเป็นแนวทางต่อไปนะครับว่าการคำนวณสูตรเลขดับ4สูตรจะยังเดินดีต่อทุกสูตรหรือไม่นะครับสำหรับงวดวันที่30ธันวาคม2564นะครับ การคำนวณสูตรเลขดับนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางนำไปใช้โดยใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง MATHS TERRY ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ